เพลงไม่ใช่ใช่ไหมครับ <laughs> ขอเพลงที่ใช่หน่อยได้ไหมครับ เพลงเมื่อสักครู่เพลงคุณครูนะครับ เรียนท่านผู้เกียรติที่เคารพครับศิษย์ครูเดียวกันที่รักคุณครูและที่คุณครูรักสวัสดีตอนบ่ายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับไม่เป็นไรครับน้อง <laughs> ก็พบกันในอีกมุมหนึ่งนะครับในชีวิตที่ได้รู้จักคุณครู คุณครูเข้ามาพอดีนะครับก็ บอกพวกเรานิดนึงนะครับ ผมเองอาจจะแปลกในเวทีนี้ เพราะว่า ไม่ได้เริ่มเป็นลูกศิษย์คุณครูตั้งแต่อ้อนแต่ออกเหมือนพวกเราใช่ไหมครับรู้จักแต่อ้อนแต่ออกใช่ไหมครับนะเริ่มมารู้จักคุณครูตอนที่ หลังจากที่เติบโตในธุรกิจประกันชีวิตมาระยะหนึ่งแล้วมีค่ายนะครับมีค่ายเหมือนกันมีแคมป์เหมือนกัน ชื่อแคมป์ยุทธศาสตร์สู่ความเป็นเลิศ จัดมาควบคู่คุณครูเข้าสู่ธุรกิจปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผมเข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิต สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับใกล้ๆเคียงกัน แต่ทุกครั้งที่ดูรายงานจะเห็นคุณครู เป็นแชมป์จำนวนรายเมื่อก่อนครูชื่ออะไรครับ วิชัยไวยทยางกูลนะครับแล้วก็จำได้ว่าตอนที่เป็นนักศึกษาก็เคยไปดูครู เล่นฟุตบอลนะครับไปเชียร์ในฐานะที่เป็นแฟนฟุตบอลตัวยงนะครับก็มารู้จักครูตอนหลังส่วนตัวเองก่อนแนะนำตัวเองก่อน เข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตได้ด้วยความรู้สึก เหมือนเหมือนหลายคนนะครับแต่เป็นการเข้าสู่ธุรกิจโดยไม่มีคนชวน เหตุผลที่ไม่มีคนชวนหลายท่านบอกว่าเอ๊ะ เอาไหนใครยกมือหน่อยมีมีใครที่ไม่มีใครชวนและสมัครเองมีไหมครับ ไม่มีเลยเหรอครับ มีผมบ้าอยู่คนเดียวมั้งเนี่ย ผมไปดูงานนะครับเมื่อจบการศึกษา สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไปอยู่โรงพยาบาลมหาสารคาม เขาก็ส่งไปดูงานนะครับที่โรงพยาบาลจังหวัดน่าน ไปดูงานเพื่อที่จะกลับมาเป็นหัวหน้างานเนี่ยครับ ปรากฏว่าไปเจอรุ่นพี่คนหนึ่งเขา กำลังจะไปต่างประเทศ ประเทศอเมริกา เขาบอกว่า มาฝึกก็ฝึกไปเลยเดี๋ยวพี่กำลังเตรียมตัวไปอเมริกาเมื่อก่อนไปยากนะครับ เพราะว่าต้องไปขอวีซ่าต่างๆยุ่งยากเลย ถามเขาว่าพี่ ทำไมถึงได้ไปอเมริกา อ้าวมึงไม่รู้ว่ากูขายประกันเหรอ โอ้จะรู้ได้ไงเนาะ ก็ไม่รู้ว่าขายประกัน เออ ถามแบบนี้อยากไปสิท่า อยากไปไหมครับเวลาคนเขาพูดอย่างนี้ โทษครับยังมีชีวิตอยู่ในห้องนี้กี่ท่านครับ <laughs> คือฟังผมอะไม่ต้องไม่ต้องไปตั้งใจเอาวิชาอะไรมากนะครับผมไม่ค่อยมีวิชาอะไรหรอกนะมีแต่หัวใจนะครับก็อยากจะบอกพวกเราว่าเวลาการที่ คนเราจะปิ๊งอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีคำถามอะไรบางอย่างเขาถามคืนว่าอยากไปสิท่า ควรจะตอบว่าไงครับ เออถ้าคงอยากมั้ง เออถ้าอยากมึงก็ไปขายประกันเลยว่ะกูไม่อยากยุ่งกับมึงแล้วเขาเอาซองจดหมายให้ซองจดหมายนั้นมีที่อยู่ของบริษัท กลับไปที่มหาสารคามผมตัดสินใจ เฮ้ยก็ดีนะอยู่ดีพี่เขาก็ไม่ได้เก่งกว่ากูเท่าไหร่ว่ะ เขาก็ได้ไปต่างประเทศแล้วเขียนจดหมายข้าพเจ้านาย Triphop Phonka ตำแหน่งนักกายภาพบำบัดสามโรงพยาบาลมหาสารคามบอกเขาทำไมไม่รู้ ขอสมัครเป็นตัวแทนประกันชีวิต เท่านั้นแหละครับบริษัททั้งบริษัทบอกว่าไอ้นี่ไม่ดีก็บ้าไม่บ้าก็ดีนะ <laughs> มีสองอย่างนะ บริษัทจึงส่งจดหมายฉบับนั้นนะครับ มาให้หัวหน้าผมที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด หัวหน้าก็ดีใจครับ ทำธุรกิจมา เจ็ดแปด ปีแล้วหัวหน้าบอกว่าไปชวนคนโคตรยากเลยพวกเราไปชวนใครยากไหมครับเดี๋ยวนี้ ยังยากอยู่เลยครับ หัวหน้าบอกว่าอะไรครับหัวหน้าบอกว่าโอ้ยคนนี้น่าจะสุดยอดเลยตามผมใหญ่เลยหัวหน้าขับรถมาที่มหาสารคามเกือบทุกวัน เพื่อที่จะบอกผมแล้วก็ชวนไปสอบ ผมก็บ่ายเบี่ยงแล้วครับเริ่มบ่ายเบี่ยงในที่สุดครับก็เลยได้ไปมีโอกาสไปสอบเมื่อสอบเสร็จนะครับ หัวหน้าก็บอกว่าเดี๋ยวผมพาไปไปดูไปชมสำนักงานผมนิดนึง เข้าไปที่สำนักงานหัวหน้า หัวหน้าก็เล่าเรื่องอะไรไม่รู้ครับเยอะแยะเลยแล้วก็แอบสอนแบบสอนการคำนวณเบี้ยประกันไปด้วย